เชิญเธอเข้าร่วมปาร์ตี้นะ
โอเค นี่ไงเธอเนี่ย เราอยู่กับเธอเนี่ย โอ๊ยเธอจะชวนเพื่อ ตกลงเราอยากเป็นคน
ไม่อยากเป็นน่ะ
เราเป็นใคร ไม่เอาไม่ โอเคล่ะ คนนี้คือเพื่อนเรา เพื่อนสุดรวย อ้าวทำไมคนนั้นไม่ใส่เสื้อล่ะ อะไร เธอถือดีๆนะ
เขาก็ไม่
ถ้าเธอให้ เราได้เป็นโคเราได้เป็นโคเธอเราได้เป็นโคเราได้เป็นโคเย้ แล้วเคยถือถึงด่านกระบองด้วยนะ กระบองที่มันจะเป็นสีแบบสีอันนั้นอะ เพราะว่าปกติอะเราจะชอบถือแบบ เนี่ยเธอเห็นป้ายอะไรแดงๆตรงนั้นไหม เป็นเบคอน เธอยังจำป้ายนั้นได้ไหม เนี่ยป้ายเนี้ยทุกคนดู เนี่ยป้ายอะไรไม่รู้เนี่ยมันมีเบคอนเขียนอยู่ ป้ายเนี่ย ทุกคน โอเคไปได้เลยเธอ เธอระวังนะ เราไม่ชอบเวลาแบบ
เข้าแป๊บนึงนะ ถ้าเกิดเราโค
นั่นน่ะเธอ ขยับไม่ได้อ่ะ เตง คืออะไรอ่ะ นั่นไง อ้าวเธอ reset เหรอ เธอเธออยากเป็นคนนะเรารู้นะเรา
เขาแล้วมันแตก
ตรงไหน
ไม่ตอนเราไปใกล้เขาแล้วมันก็แตกเลยอ่ะเธอ
ฮะพูดจริงเหรอ
อือฮึ
ขยับไม่ได้อะเตง
ก็คือเราไปใกล้ๆเขาแล้วมันก็แตก
อ้าว เอาใหม่นะ โอเค โอเค
แตกฉัน
ถ้าเธอแบบ
ใจอ่ะเรา
เฮ้ยเธอ
ตั้งใจจะทำ
เราเห็นผ้าพันคออ่ะผ้าพันคอตรงต้นไม้อ่ะเราพูดจริง อ้าว เธอเราได้เป็นคน เราได้เป็นคนละ คลิปนี้ตกจะจบไหมเนี่ย เนี่ยเธอดู นึกว่าไข่เราซะอีก เนี่ยเธอเห็นผ้าพันคอตรงต้นไม้ไหม ตรงต้นไม้เนี่ยเธอเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมใกล้ที่สุดเลยนะ เธอ เร็วๆ
ก็แบบ
เนี่ยเธอเห็นผ้าพันคอตรงต้นไม้นี่ไหม้
แล ว
ฮะมัน มันคือผ้าพันคอที่เบคอนมันใส่ไม่ใช่เหรอ เออ นั่นมันผ้าพันคอสีดำนี่
ไหน
ตกลงคู่นั้นได้ไหม อะไรหรอ เธอ เธอเฮ้ยอะไรอ่ะ เกือบแล้วเตง ฮ่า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  อ้าวเขาชื่อเตงเหรอ เฮ้ยเธอเกือบอ่ะ นั่นไงมันมาพอดีเธอแล้ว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 เออ เราเจอคนนี้อีกละ เราเจอคนนี้อีกแล้วเธอ เออ ทำไมต้องกดให้เรา ไม่ต้อง โอ้ย นี่ ได้แล้ว เออ ใครใครว่าเออใครใคร ใครใคร ไม่ใช่ใครเรานะ อ้าวนี่เหรอเธอ ไม่ใช่เธอเหรอ
ไม่ใช่เราเรา เราอยู่ ไม่ใช่
เรางงอ่ะ เธอเร็วเร็วเร็วเธอช้าจัด มาเร็ว
เรากำลังขึ้นอยู่
รู้รู้รู้
โอเค ปึ๊บ
ระวังระวังเรากลัวมากเลยอะเสียวอะ โอเค ได้เลย มาเร็ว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 
มันไม่ใช่
สงสัยมัน
ทำไมคนที่ใส่ว่า
มันคือคนใส่ผ้าพันคอไม่ใช่หรออะไร
กระโดด
เธอช่วยด้วย เธอช่วยด้วย เธอได้เป็นคนละ เฮ้ยเธอซื้ออะไรอ่ะ ไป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  โอเค ในคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะ ทุกคนบ๊ายบาย